เอ๊ะ ไหนใครดังโด่งเอ่ย
แม่คะ ทำอะไรคะ
ก็ดึงดั้งให้จมูกโด่งยังไงล่ะลูก
แม่คะ หนูเข้าใจนะคะว่าเขาทำกันมาตั้งนานแล้ว แต่ปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ยืนยันเลยนะคะ ว่าจะทำให้เด็กจมูกโด่งขึ้น ซึ่งจมูกจะโด่งหรือไม่โด่งนั้น มีส่วนประกอบอยู่ด้วยกัน 3 อย่างนั่นคือ 1. กระดูกแข็ง เป็นกระดูกส่วนที่แข็งที่สุดของจมูก ซึ่งหากเกิดอุบัติเหตุ หรือได้รับแรงกระแทกอย่างรุนแรง ก็อาจทำให้กระดูกส่วนนี้หัก หรือเรียกกันว่าดั้งหัก 2. กระดูกอ่อน ส่วนข้อสุดท้ายก็คือกรรมพันธุ์ เพราะจมูกจะโด่งหรือไม่ขึ้นอยู่กับลักษณะทางกรรมพันธุ์เด่นในแต่ละบุคคล ซึ่งนอกจากการดึงดั้งเด็กจะไม่ช่วยให้จมูกโด่งแล้ว ยังมีผลเสียตามมาอีกมาก ไม่ว่าจะเป็นอาการบวมแดงบริเวณจมูก เกิดแผลถลอก หรือผิวหนังอักเสบบริเวณจมูก และถ้าเราดึงแรงจนเกินไป อาจเกิดอันตรายต่อเยื่อบุโพรงจมูก และผิวหนังบริเวณโพรงจมูกของเด็กๆได้ยังไงล่ะคะ
แม่ก็คิดว่าแม่จะทำให้หลานแม่จมูกโด่งขึ้นนะสิ แม่น่าจะเข้าใจผิดมาตลอด ต่อไปนี้แม่จะระวังให้มากขึ้นนะลูก